แต่ยังไม่หมดครับช่างพาไปนั้นเรายังพาท่านผู้ชมไปติดตามชมกันได้เรื่อยๆนะครับเรามีรูปมีอะไรต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันแต่ติดตามชมมาแล้วอย่าลืมนะครับจดเบอร์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นั้นนะครับติดต่อโฆษณาสอบถามปัญหาต่างๆได้ในรายการของเราได้ที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างที่ท่านผู้ชมจะติดตามชมนั้นนะครับก็ติดตามกันได้เป็นประจำนะครับลองไปดูครับว่ารูปต่อไปเป็นตัวอย่างของปัญหากับวิธี การก่อสร้างอย่างไรนะครับอันนี้เป็นรูปหนึ่งของการก่อสร้างที่ก่อเป็นแนวระเบียงยื่นออกมาซึ่งผมเข้าใจว่าตรงแนวระเบียงยื่นออกมาตรงนี้นะครับเขาจะมีทำพวกช่องเขาเรียกท่อน้ำทิ้งนะครับแต่จุดสำคัญอย่างนี้ครับว่าการทำท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ บางทีถ้าเราทำไว้แล้วเราไม่ได้ปิดอะไรเลยนะครับแล้วถ้าเกิดข้างล่างมันตันแล้วนะครับเป็นไปได้ว่าเกิดเศษปูนเศษหินเศษทรายลงไปอยู่นะครับมันก็จะไปกองอยู่ข้างล่างพอมันไปกองอยู่ข้างล่างก็จะเจอปัญหาว่า ถ้าวันหนึ่งตรงจุดนี้คือท่อระบายมีโอกาสที่ทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกไปได้นะครับก็อาจจะกลายเป็นประเด็นของปัญหาได้อีกนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้พอการก่อสร้างแบบนี้เห็นไหมครับว่าเวลาเขาก่อสร้างเนี่ยแนวรอบนอกเขาจะไม่ใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปจะเป็นลักษณะของการทำแบบหล่อในที่นะครับเขาก็จะทำนั่งร้านขึ้นมานะครับวางไม้แบบแล้วก็เทคอนกรีตลงไปนะครับแต่ว่าตอนที่ทำรอยต่อตรงนี้นะครับให้ดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะใช้กันหรือว่าอาจจะแพงนะครับก็คือการใช้ตัวเขาเรียก water stop หรือว่ายางบวมน้ำเนี่ยครับไปยาแนวตามรอบๆก่อนที่จะเทมันจะช่วยให้เกิดการขยายตัวของตัว water stop แล้วก็ลดปัญหาได้นะครับแต่ข้อสำคัญคือการใช้วัสดุพวกนี้นะครับต้องอ่านคุณสมบัติดีๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวใช้ผิดประเภทหรือใช้ผิดคุณสมบัติก็อาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของแนวระเบียงที่ยื่นออกมานะครับอันนี้คือชั้นหนึ่งถ้าเราไปดูอีกชั้นหนึ่งรูปนี้นะครับก็เป็นอีกส่วนที่ทำยื่นออกมานะครับแล้วก็มีการทำหลังคาแบบนี้นะครับโอ้โหแบบนี้ต้องบอกว่าถ้าหลังคามีปัญหาเนี่ยคนแก้ปัญหาหลังคาเนี่ยชอบมากเลยเพราะหนึ่งสามารถขึ้นมาทำงานข้างบนได้แบบสะดวกนะครับคือมีแนวระเบียงข้างๆให้เดินนะครับแล้วหลังคาแบบนี้มันก็ไม่ต้องใช้บันไดเพราะสามารถเดินข้ามไปได้นะครับเพียงแต่ว่าการเดินไปนั้นเราควรจะต้องระมัดระวังอย่างไรเพื่อที่จะให้ วัสดุหรือกระเบื้องหลังคานั้นไม่แตกนะครับหรือลองไปดูรูปนี้อีกรูปหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับว่านี่ก็คือวิธีการที่ใกล้เคียงกันในการ ทำหลังคานะครับในในส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เลือกวัสดุในการมุงหลังคาแล้วก็รอบๆข้างนั้นบ้างครับบางคนนะครับไม่ได้ทำรอบข้างไว้นะครับแต่ข้างในก็ไม่รั่วเพราะอะไรเพราะหลังจากอยู่แล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะทำเป็นโดมหลังคาโดมมามาปิดไว้นะครับแต่ว่ารอยรั่วจะเกิดจากรอยต่อนะครับเหมือนเช่นเดียวกับรูปนี้ที่ให้ดูรูปนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าตรงรอยต่อของกระเบื้องหลังคานั้นเป็นปัจจัยนะครับ อันนี้จากรูปนี้นะครับแหมโยงคำถามไปสักนิดนึงท่านเคยถามมาในแฟนรายการเราว่านกเข้าไปอยู่ในตรงนี้จะออกยังไงนะครับจริงๆต้องบอกว่าการทำครอบแห้งแบบนี้นะครับนกมันมีโอกาสเข้าไปอยู่ได้นะครับแต่มันก็ไม่ควรจะอาจจะไม่ได้อยู่นานนะครับแต่เข้าออกไปทำให้ให้เรารำคาญเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหาวัสดุในการที่จะมาป้องกันหาวัสดุในการที่จะมาเสริมเพื่อลดปัญหาเหล่านี้ได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งบางอย่างเจ้าของผลิตภัณฑ์อาจจะไม่มีแต่เราอาจจะต้องประยุกต์แต่เรื่องพวกนี้นะครับท่านต้องไปดูบ่อยๆแล้วเวลาคุยนะครับต้องคุยกับช่างดีๆนะครับบางทีช่างอาจจะไม่เคยทำถ้าช่างไม่เคยทำนะครับอาจจะกลายเป็นปัญหากับท่านเพิ่มขึ้นคือเขาทำผิดวิธีทำไม่ถูกต้องนะครับอันนั้นคือสิ่งหนึ่งแต่ก็จะมีช่างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีความรู้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็เก่งอีกหลายๆด้านนั้นนะครับเขาก็จะแก้ปัญหาหรือป้องกันปัญหาให้กับทุกท่านที่เป็นเจ้าของบ้านแต่พอเขาป้องกันและแก้ปัญหาได้นะครับเขาจะบอกอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มนะครับเพื่อทำนี้นี้นี้นะครับแต่ส่วนหนึ่งบางทีเจ้าของบ้านอาจจะบอกเอ๊ะจำเป็นต้องทำหรือเปล่านะครับอ่าอันนั้นก็จะมองต่างมุมกันนะครับในส่วนของการทำงานของช่างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับในการทำงานเนี่ยนะครับช่างเองเขาจะมีประสบการณ์ในการคำนึงถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นปัญหาแบบนี้เราควรจะเสริมอย่างไรให้กับเจ้าของบ้านแต่ส่วนใหญ่ที่เสริมไม่ได้คือพอคุยเรื่องราคาปุ๊บเจ้าของบ้านไม่เอานะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือเวลาเสริมเรื่องของของที่เสริมเข้าไปราคาที่ท่านบวกนั้นนะครับถ้าท่านเป็นช่างบางทีท่านบวกสูงเกินไปก็จะทำให้เจ้าของบ้านมีความกังวลและตัดสินใจที่จะไม่ใช้เพิ่มได้เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของงานที่เพิ่มนั้นนะครับก็ดูเพื่อความเหมาะสมที่จะทำให้กับเจ้าของบ้านได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนกับหลังคาบ้านหลังนี้ที่ทำทุกอย่างออกมานะครับผมถือว่าถือว่าโอเคหมดเลยนะครับแต่พอส่วนในส่วนของหลังคาถ้าเราทำไม่ดีนะครับแล้วดูตรงรอยต่อตรงนี้นะครับมันมีช่องว่างอยู่ถ้าเกิดน้ำมันเข้าไปก็จะมีโอกาสเจอปัญหาเช่นกันนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงบ้านนะครับ ย้ำกันในช่วงสุดท้ายสักนิดนึงนะครับกับตารางออกอากาศของเรานะครับต้องบอกว่าท่านที่ติดตามชมรายการช่างรู้คู่บ้านนั้นนะครับวันที่หนึ่งมกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับรายการเราเปลี่ยนออกอากาศจากหนึ่งทุ่มตรงนะครับมาออกอากาศเร็วขึ้นคือเริ่มตั้งแต่หกโมงตรงนะครับหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนั้นคือเวลาออกอากาศปกติของรายการช่างรู้คู่บ้านทาง เอ็ม คอท วัน นะครับส่วนเวลารีรันนั้นนะครับวันจันทร์ก็รีรันตอนเก้าโมงเช้าและตึงวันอังคารถึงวันศุกร์นั้นเวลาปกติคือเก้าโมงถึงสิบโมงเช้านะครับส่วนวันอาทิตย์นั้นคือรีรันตอนเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับนี่คือตารางออกอากาศของรายการช่างรู้คู่บ้านทาง เอ็ม คอท วัน หรือจะเป็นทาง TrueVisions ช่อง เก้าสิบเอ็ด หรือจานพีเอช่อง เก้าสิบแปด นะครับทั้งหมดนี้ท่านสามารถติดตามกันได้เป็นประจำนะครับแล้วก็ <coughs> ยังมีเรื่องราวต่างๆที่ท่านจะติดตามกันนั้นก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก ดอท เน็ต ครับ จี ดับเบิลยู โอ จี เอ ไอ ดอท เน็ต หรือจะเป็น Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไกรู้นะครับนี่คือทั้งหมดที่ท่านจะสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราคงหมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมกับรายการช่างรู้คู่บ้านครับ
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน เจ สิบเอ็ด และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่
ชินจิ ทาคุจิ ผู้เชื่อว่าการจะทำอะไรให้ดี เราต้องรู้จักสิ่งนั้นให้ลึกซึ้ง ก่อนจะสร้างตึกต้องรู้ว่าตึกต้องการอะไร และเขาก็ค้นพบว่า สีก็มีส่วนช่วยในการปกป้องโครงสร้างตึก สีที่มีไฮบริดเทคโนโลยีให้เม็ดสีซึมลึกถึง สอง เท่า ช่วยปกป้องโครงสร้างได้นานยิ่งขึ้น สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิล
สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วยสี่คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับสิบปี เสือมอต้า ปูนก่อ ปูนฉาบสำเร็จรูป สำหรับอิฐมอญ อิฐมวลเบาใช้เสือมอต้า จระเข้เฟล็กชิลซีเมนต์ทากันซึมทุกจุดของบ้าน ผู้นำระบบสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายแม็กเวล โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ ครับกลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับกับช่วงของรู้รอบก่อสร้างที่ท่านผู้ชมติดตามชมกันนะครับหนึ่งชั่วโมงที่เราพูดคุยกันวันนี้นะครับแหมต้องบอกว่าเราขาดพิธีกรสาวสวยไปหนึ่งคนที่ติดภารกิจนะครับแต่เดี๋ยววันถัดไปก็คงมาได้พูดคุยกันนะครับในช่วงนี้กับช่วงของเอ่อรู้รอบก่อสร้างที่เราพูดคุยกันนะครับต้องบอกว่าเอ่อเรียนท่านผู้ชมว่านะครับแหมตอนนี้ก็ถึงใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับใกล้จะเอ่อหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็จะไปสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เวลาของการออกอากาศก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกันบ้างเล็กน้อยนะครับ กับรายการช่างรู้คู่บ้านของเรานะครับ หรือว่ารายการที่เราทำอยู่นะครับ ไปดูว่ารายการช่างรู้คู่บ้านที่ท่านผู้ชมจะติดตามชมนั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลากันไหนบ้างตอนนี้นะครับ เวลาอัปเดตสุดที่ท่านผู้ชมจะติดตามชมนะครับ ก็เรามีสองช่องทางที่เป็นของ True นะครับ ที่เป็นรายการที่เป็นเทปที่ท่านชมอยู่ตอนนี้นะครับ ปีนี้ท่านยังติดตามรายการช่างรู้คู่บ้านในช่วงตอนทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นั้นก็คือหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปนะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นไปนั้นท่านสามารถติดตามได้เร็วขึ้นนะครับคือช่วงของหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับหรือว่า สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับอันนี้คือเวลาที่เปลี่ยนแปลงในช่วงของรายการช่างรู้คู่บ้านทาง เอ็ม คอร์ด วัน นะครับช่องเดิมแต่เวลาเร็วขึ้นส่วนการรีรันนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการรีรันรายการนะครับก็จากเดิม จะรีรันในช่วงของ เก้าโมงเช้าและบ่ายสองนั้นนะครับปีหน้าก็จะเป็นรีรันตอนเก้าโมงเช้าของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับส่วนวันจันทร์จะมีรันอีกรอบก็คือตอนตีหนึ่งถึงตีสองแล้วก็มีรีรันวันอาทิตย์ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับนี่คือเปลี่ยนแปลงเวลาออกอากาศของทาง เอ็ม คอร์ด วัน นะครับส่วนทาง Home Channel นั้นนะครับก็ยังคงออกอากาศเหมือนเดิมคือวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มของวันจันทร์กับวันพฤหัสนั่นคือทาง Home Channel นะครับส่วน Home and Food ก็จะออกอากาศปกติก็คือวันอังคารกับวันพุธสองทุ่มถึงสามทุ่มเช่นกันนะครับส่วนวันศุกร์ก็จะเป็นรีรันเทปอีกหนึ่งวันนะครับทาง Nation ก็จะเป็นวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับนั่นคือทั้งหมดที่ท่านจะติดตามได้ทางทีวีและรายการทางวิทยุนะครับกับคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรงนะครับก็ยังคงเป็นตอนบ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะครับของวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทั้งหมดนี้ท่านติดตามตารางออกอากาศได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก ดอท เน็ต ครับ หรือทาง Facebook นะครับกดไลค์กันเยอะๆที่ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไกรู้ครับ G O O G A I R U หรือว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าเป็น Instagram ก็กูไกรู้นะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองหนึ่งเก้าเก้าห้าห้า นะครับฝากข้อความกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของท่านที่จะติดต่อโฆษณานะครับก็สามารถติดต่อโฆษณาได้ที่ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะครับท่านสามารถติดต่อโฆษณาในรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมปรับปรุงบ้านได้นะครับทั้งหมดนี้คงเป็นช่องทางที่ท่านผู้ชมจะติดตามชมแล้วก็รับฟังหรือติดตามฝากคำถามต่างๆในรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมได้นะครับทั้งหมดนี้ที่จะติดตามกันนะครับในช่วงสุดท้ายแบบนี้นะครับกับช่วงของ รู้รอบก่อสร้างนะครับเราก็จะนำคำถามที่ท่านถามกันเข้ามาทางเว็บไซต์บ้างทาง เอส เอ็ม เอส บ้างนะครับมาตอบคำถามกันเพื่อที่ท่านจะได้ มีข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทางนะครับอาจจะไปทำเองแบบ ดี ไอ วาย หรือจะนำไปให้ช่างนะครับหรือท่านที่เป็นช่างติดตามแล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับปรุงหรือไปใช้วิธีในการซ่อมแซมบ้านการใช้วัสดุต่างๆนะครับเราไปดูครับว่าคำถามที่ท่านถามกันเข้ามาใน เว็บไซต์ของเรานะครับคำถามที่ท่านถามเข้ามาในเว็บไซต์ของเราว่า เรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้างนั้นเป็นอย่างไรนะครับคำถามที่ท่านถามมานะครับก็คำถามท่านจะสามารถฝากคำถามได้นะครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนั้นก็คือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก ดอท เน็ต หรือจะเป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไกรู้นะครับทั้ง ไลน์ Instagram หรือจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่สองหนึ่ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับคำถามของท่านก็คือว่าระเบียงคอนโดนะครับแบบเป็นกระจกปิดเปิดสูงชนพื้นผนังนะครับกว้าง สองจุดสี่ เมตร สูง สองจุดสี่ เมตรนะครับนี่กว้างยาวเท่ากันเลยนะครับควรติดมูลี่กั้นแดดอะไรที่ไม่ใช่ไม้ซึ่งแพงนักแพงหนักซึ่งแพงแล้วก็หนักนะครับกลัวพังทำให้อ๋อจะทำให้เช่านะครับแดดเข้า ตอนเช้าทำมุงลวดแล้วอ่านะครับ คืออย่างนี้ครับวันนี้ เป็นกระจกบานเลื่อนนะครับกระจกบานเลื่อนเอ่อเป็นกระจกนะครับเปิดปิดคือสูงสองเมตรสองเมตรสี่สิบแล้วก็กว้างสองเมตรสี่สิบตะปิดนะครับคือถ้าเกิดท่านใช้ไม้นะครับผมเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ มูลี่ไม้เนี่ยก็ได้นะครับแต่เป็นมูลี่ไม้แบบบางๆนะครับเขาจะมีมูลี่ไม้ที่ทำไว้จำหน่ายเนี่ยนะครับเป็นแบบบางๆสามารถที่จะมาใช้ในการกั้นได้ถ้าไม่เป็นมูลี่ไม้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเป็น มูลี่ที่เป็นผ้านะครับเป็นผ้าที่จะเลื่อนขึ้นบนลงล่างก็ได้นะครับหรือเลื่อนซ้ายขวาก็ได้คล้ายๆกับผ้าม่านนะครับเหมือนผ้าม่านนะครับผ้าม่านเราสามารถทำแบบเลื่อนซ้ายขวาก็ได้หรือผ้าม่านเลื่อนแบบขึ้นบนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าดูแบบนี้เนี่ยเป็นกระจก เป็นกระจกบานเลื่อนหรือบานเปิดที่ ทำพื้นถึงฝ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใส่เป็นเป็นวัสดุที่ป้องกันแดดนะครับใส่ได้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นมูลี่ผ้านะครับเป็นมูลี่ผ้าก็ได้หรือจะเป็นมูลี่วัสดุที่คล้ายๆกับไวนิลนะครับซึ่งมันจะมีความบางนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับท่านไปจริงๆท่านไปนะครับท่านไปตามร้านที่รับตัดรับทำพวกมูลี่หรือว่าทำ ผ้าม่านนะครับเขาจะมีวัสดุที่จะให้ท่านเลือกเพื่อที่จะไปทำเป็น ม่านบังแดดนะครับทีนี้เป็นม่านบังแดดนะครับเราสามารถทำได้ก็คือว่า เราสามารถที่จะเปิดปิดแล้วมันปรับองศาได้ด้วยนะครับว่าถ้าเราต้องการปิดมิดเราม้วนปิดมิดปุ๊บเนี่ยครับนั่นหมายถึงว่าแสงสว่างก็จะเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นลักษณะของประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับความสว่างเข้าได้แต่แสงแดดนะครับส่องเข้ามาข้างในไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นลักษณะของการปิดเหมือนกับคล้ายๆเป็นม่านกันแดดนะครับเป็นม่านกันแดดที่สามารถปรับเป็นลักษณะของ สี่สิบห้า องศาได้หรือจะเป็นลักษณะแนวตรงแนวราบเลยก็ได้นะครับลองไปดูนะครับตามร้านที่ทำพวกมูลี่กันสาดมูลี่กันแดดพวกนี้นะครับเขาจะมีวัสดุให้ท่านเลือกไม่ต้องห่วงว่าน้ำหนัก จะเกินหรือจะทำให้พังลงมานะครับเพราะว่าเขาจะมีแบบวัสดุที่เป็นน้ำหนักเบานะครับแล้วเราสามารถที่จะหนึ่งดึงม้วนขึ้นข้างบนก็ได้นะครับเป็นลักษณะของการพับขึ้นข้างบนหรือจะเป็นลักษณะของการเปิดซ้ายขวาก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของว่าจะร่วงลงมาหรือไม่ร่วงลงมานะครับส่วนขณะเดียวกันถ้าเกิดท่านบอกว่า ปัจจุบันมีมุ้งลวดนะครับก็เป็นไปได้ว่าพอเราทำนะครับเนื่องจากประตูเนี่ยมันมีโอกาสเปิดออกซ้ายขวาได้พอมันเปิดออกซ้ายขวาได้เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ยุงเข้าเนี่ยก็ติดมุ้งลวดเพราะฉะนั้นอันนี้จะสามารถติดอีกชั้นหนึ่งแต่การติดวัสดุพวกนี้นะครับเขาจะติดได้เช่นยึดอยู่กับขอบวงกบนะครับของวงกบประตูหน้าต่างนะครับหรือยึดกับตัวผนังนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเวลาเขายึดเนี่ยตัวซ้ายขวาเนี่ยจะยึดกับตรงผนังเพื่อให้ผนังนะครับเป็นตัวรั้งหรือตัวรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ในส่วนถ้าเกิดเป็นลักษณะของรางเลื่อนนะครับ